วัสดุอุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะคะ หนึ่ง ว่านหางจระเข้ สอง แตงกวา สาม จาน สี่ มีด ห้า เครื่องปั่น หก น้ำแอลกอฮอล์ ชื่อท้องถิ่นของว่านหางจระเข้ เช่น ว่านไฟไหม้ เป็นชื่อของภาคเหนือ หางตะเข้ เป็นชื่อของภาคกลาง การเลือกใช้ใบจากต้นต้องมีอายุมากกว่าหนึ่งปีขึ้นไป ใช้ใบล่างสุดเพราะจะใบอวบโต ว่านหางจระเข้มีสรรพคุณสูง ประโยชน์ของเจลล้างมือจากว่านหางจระเข้หลักๆเลยนะคะ เจลล้างมือเนี่ยช่วยแบบ ฆ่าเชื้อโรคที่เราเนี่ยสัมผัสมาได้ แบบ หลายปีที่ผ่านมาเราก็มีเชื้อโควิด ที่ทำให้เกิด ผลเสียต่อเราประเทศของเราและประเทศเพื่อนบ้านอย่างมากๆ จึงมีการคิดค้นผลิตเจลล้างมือที่ทำให้มือเราสะอาดขึ้นค่ะ